เจริญพรญาติโยม พุทธศาสนิกชน ทั้งหลาย ทั้ง จังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดอื่นๆ ขออนุโมทนาร่วมบุญสร้าง ถาวรวัตถุคือศาลาปฏิบัติธรรมหลังใหญ่ งบอีกก็เป็นจำนวนมาก หากผู้ใดมีจิตศรัทธาจะช่วยกัน บริจาคจะเป็นอิฐหินปูนทรายหรือ อะไรตามความประสงค์ที่พอที่จะมีกำลังอันไม่เกินตัวเองนั่นขอเรียนเชิญเจริญพรได้ทุกวัน ณ วัดหลุมปูนตำบลเสมา อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา อืม ขออนุโมทนา ในน้ำใจ ของญาติโยมทั้งหลายผู้ที่จะมาร่วมสร้างบุญกุศลครั้งนี้ จงเจริญด้วยสิริพิพัฒนมงคลเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุมีวรรณะสุขาภละปฏิภาณธนาสารสมบัติ แม้นปรารถนาประสงค์สิ่งใดก็ได้สิ่งที่ทางปรารถนาทุกประการ ขอเจริญพร
พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต ข้าจะขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมา
สัพพัญญู
ตรัสรู้เบิกบานแจ้งส่องในธรรม ข้าจะขอน้อมนำคำสอนแห่งพุทธา ผ่านห่วงวัฏฏะวายวนนิวรณ์ พระเมตตาสั่งสอนคนทันเทวดา ละซึ่งกิเลสบริสุทธิ์เมตตา วิชาจรณะ สัมปันโน